คู่บุพเพสันนิวาสพระเจ้าบอกมันจะเจอกันได้ยังไง พระองค์บอกธาตุย่อมเข้ากันได้โดยธาตุ นะ ศรัทธาเสมอกันศีลเสมอกันจาคะเสมอกันปัญญาเสมอกัน นะ เราทำศรัทธาให้ดี ศรัทธาในพระเจ้าเราก็จะเจอคนศรัทธาพระเจ้าเหมือนกัน เราทำศีลดีเดี๋ยวเราจะเจอคนมีศีลเหมือนกัน นะ มันจะเป็นชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาอืม ไม่ใช่ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงผี อ่า พระเจ้ามีสี่อย่างนะอ่า ชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงผีก็มี อ่าชายผีอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาก็มี นะอ่า พยายามทำตนให้เป็นเทวดาอย่าทำตนเป็นผีนะอ่า มีศีลให้ดี มีจาคะเสียสละแบ่งปัน ฉันจะสละเท่านี้ให้ผัวสะกิดได้ยาอะไรเปลือง <laughs> โอ้โหจาคะไม่เสมอกันนะมันต้องโอ้โหหนุนเลยเมียทำเท่านี้ผัวเออดีเธอทำเลยโหใช่เลยฉันก็ว่าจะทำอย่างนี้แหละนะ อ่าละความตระหนี่จาคะเสมอกัน ปัญญาเสมอกัน พระเจ้าบอกสี่อย่างเหมือนกันเนี่ย
ลักษณะคู่สามีภรรยาสี่จำพวก หนึ่ง ผัวผีเมียผี สอง ผัวผีเมียเทวดา สาม ผัวเทวดาเมียผี สี่ ผัวเทวดาเมียเทวดา หนึ่ง ผัวผีเมียผีหมายถึงทั้งผัวทั้งเมียเป็นคนที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมคิดชั่วพูดชั่วทำชั่ว จึงนำพาไปสู่ความตกต่ำทั้งคู่ สอง ผัวผีเมียเทวดาหมายถึงผัวเนี่ยไม่มีศีลไม่มีธรรมมีความตระหนี่แต่เมียเป็นผู้ที่มีศีลมีธรรมคิดดีพูดดีทำดีปราศจากความตระหนี่ สาม ผัวเทวดาเมียผีหมายถึงผัวนี่ดีเลิศประเสริฐศรีมีศีลมีธรรมแต่เมียนี่เลวทรามคิดชั่วพูดชั่วทำชั่ว สี่ ผัวเทวดาเมียเทวดาหมายถึงทั้งคู่เนี่ยมีศีลมีธรรมประพฤติดีปฏิบัติดีคิดดีพูดดีทำดีทั้งคู่และนำทางชีวิตไปสู่หนทางที่ดี ฉะนั้นเรามาพิจารณาว่าคู่ของเราเป็นแบบไหน ถ้าเรารู้ตัวว่าตัวเราเป็นผีก็พัฒนาตัวเองให้ไปสู่ความเป็นเทวดา แต่คู่ของเราบางทีเราบังคับเขาไม่ได้แต่อย่างน้อยพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นแล้วค่อยๆดึงเขาให้ดีขึ้นไปด้วย ไม่ใช่ว่าเห็นเขาเลวเราก็ไปเลวตามเขาแบบนั้นไม่ถูกต้องฉะนั้นเรามาพัฒนาตัวเองให้เพื่อเป็นเป็นทั้งผัวเทวดา